สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีท่านสมาชิกชมรมคนชอบ LINERANGER ด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้มารีวิวเจ้ารูเดียสนะรูดี้รูเดียสโอเคก็ จาก collabo เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะ โอเค เป็นรูเดียสเป็นสายไหวพริบธาตุน้ำนะ โอเคเดี๋ยวนี้เราจะมาดู status ดีกว่า status นะครับ ค่าเวทนะ1.5 ล้านกับ1.6 ล้านเลยนะ อันนี้เป็น ใน level max นะครับ240โอ้โหก็เกือบ1.6 ล้าน พลังชีวิต5ล้าน2นะ ก็ ไหวพริบก็บางอยู่แล้วนะ ความเร็วในการโจมตีอันนี้เอาอยู่เหรอ เอาไปเถอะเออก็ 147 นะ ความเร็วในการเคลื่อนที่ 75 นะ แต่ความ การยืนตำแหน่งก็ระยะการโจมตีก็ 330 นะ โอเคไหวพริบก็มี splash อยู่แล้ว 150 นะ โอเค อัตราการใช้ skill 30 นะ ความแม่นยำ 20 ต้าน skill เป็นสายไหวพริบใหม่ๆ ก็มีค่าต้าน skill 20%นะ แล้วก็ cooldown Ranger นะครับ ปกติ 6.5 นะ ultra 4.5 นะ โอเค ค่าแร่ธาตุผมมองว่าก็ใช้ น้อยๆนะ ค่อนข้างไปทางน้อย 1,390 นะ โอเค มาที่ skill ที่ 1 นะ skill ที่ 1 เป็นการ ปล่อย Ice Bullet เนาะไฟ Fire Bullet นะ เป็นการ สร้างความเสียหายนะ 3,000%แล้วก็ขัดขวางการฟื้นฟูของศัตรูนะ 5 วิ โอเค skill นี้กว้างน่าจะ 300 เท่าไหร่ 350 หรือเปล่าหรือ 300 แล้วก็ cooldown ปกติไม่ใช่ cooldown 7 วินะ ถ้าจะไม่ผิด โอเค ประมาณนั้น โอเค ดอกไว้ไฟสูตรพิเศษอันนี้ก็เป็นการ buff เลือด buff เลือด buff เกราะเลือด แล้วก็ buff heal เลือด แล้วก็สะท้อนนะ สะท้อน damage นะ ทั้งเวทและกายภาพนะ สะท้อนความเสียหายทักษะเวทและกายภาพประมาณนั้นเลย โอเค แล้วก็ความสามารถกลุ่มเป็นการเพิ่มพลังชีวิตนะครับเป็นความสามารถ buff กลุ่ม แล้วก็ ความสามารถ hyper ก็เป็นการอันนี้ก็ หยุดนะ ก็ ติด 5 วิใช่ไหม10 วิใช่ไหม หยุดการออกปฏิบัติการ อันนี้ห้ามปล่อยตัวนะ เป็นความสามารถห้ามปล่อยตัว โอเครูดี้รูเดียสก็เป็น collabo ผ่านมาหลายเดือนแล้วนะ ยังเก่ง การใช้งานยังเป็น ยังใช้งานได้หรือเปล่า แต่ผมก็เห็นเนี่ยเขาปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะรูดี้รูเดียส skill เป็นยังไงบ้างนะ โอเค มา โอเล่เข้ามาในเกมนะแต่เข้ามาในเกมก็743นะโอเค มาเดินไปแล้วอันนี้เป็น skill buff หน้าป้อมนะ skill ที่2ก็ buff ฮิวเลือดแล้วก็ buff เกราะแล้วก็ buff สะท้อนนะ โอเคมา ยิงเปี้ยง ชิบหาย โอเค buff น้อยโอเค buff ยิงนะก็ประมาณนี้สำหรับการ buff สะท้อนของรูเดียสขอไปดูใน PVP ว่า ใน PVP โอ้เขาก็มาตีอยู่นะ โอเคเดี๋ยวขอดูสักนิดนึงนะ ว่าการโจมตีเขา เป็นอย่างไรโอเค ปล่อยออกมาแล้วนะสำหรับรูเดียส ว่าความสามารถ hyper ยังติด ดีอยู่ไหมเอ่ย ก็ยังไม่ติดเลยนะแต่ออกมาหนึ่งตัวแล้วนะ โอเคติดแล้วเจมติดไปหนึ่งตัว อาจจะอีกหนึ่งทีมนะที่โดนความสามารถ hyper นะ ไหมโดนไหมยังไม่โดนเลยนะ โอเคโดนไปแล้วหนึ่งตัวโอเคครับมาดูกันที่ PVP ดีกว่าว่าเจ้ารูเดียสนะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะแต่ละผมก็ ถือว่าดีนะดีเพราะความสามารถนะแต่ skill มันดูไม่ค่อยจะหวือหวาสักเท่าไหร่นะถ้าปรับเป็นทะลุอมตะสักนิดนึงหรือว่ายิงไปกลุ่มหลัง อันนี้ก็น่าจะ ดีกว่านะแต่มันก็ห่วงด้วย skill ที่แบบยังไงล่ะ มี skill ที่สะท้อน damage ได้อันนี้ผมก็ว่าไม่ก็มีข้อดี ในโหมดอื่นๆอีกด้วยนะโอเค อ่ะชิวๆเลยนะ ถ้านายแบกไหมเอ่ย ถ้านายแบกไหมโอ้โห เรียบร้อย easy อันนี้ลีกต่ำๆก็คงจะชิวๆนะถ้าขึ้นไปลีกประมาณสัก เพชร3หรือเพชร2อันนี้ก็น่าจะมีปัญหาแล้วนะสำหรับรูเดียสนะ ซึ่งเขาไม่สามารถทะลุอมตะได้ก็อาจจะทำให้เล่นยากประมาณนึงเลย โอเคแต่ก็เราจะเอามาปล่อยตัวเอาความสามารถให้เปิดซะมากกว่านะ เราจะแคร์อะไร เราจะไปแคร์อะไรเราเอามาเอาความสามารถก็พอแล้ว เอาความสามารถก็พอแล้วป้าโอเคชิวๆนะ รูเดียสไม่ได้ทำเฮียอะไรเลย ว้าว <laughs> อันนี้มันอยู่ลีกทองเองนะ ทอง2 L นะ L มันอยู่ที่ทอง2อันนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้เล่นเลยนะแต่ยังตั้งทีมแบบโอ้โหป้องกันก็ถือว่าระดับหนึ่งนะไม่ได้โหดมาก โอเค ผมอยากรีวิวฮิมาโมริมากเลยนะก็น้องแบบผ่านมาหลายเดือนน้องยังเก่งอยู่หรือเปล่าแต่ชินจังผมก็ยังเห็นคนเขาเล่นกันอยู่นะความสามารถ hyper เพิ่มแน่น1,000 หน่วย ก็น่าสนใจอยู่นะ แล้วอีกตัวหนึ่งฮะเอเลนเสเดิร์ดนะโอ้โหผมอยากเดี๋ยวเจอแน่แบบรู้สึกว่าแบบ เอเลนคุงนี่แบบ อ่ะเอานะเอาเรื่องนะแบบข้ามทีแบบโอ้โหหน้าป้อมเขาอ่ะ ก็เป็นอีกตัว key สำคัญอีกที่ เป็นตัว key สำคัญสำหรับทีมผมมากเลยนะสำหรับเอเลนเสเดิร์ด ในการที่แบบข้ามไปรับขีปนาวุธให้ทีมเนี่ย โอเค ยิ่งเป็นร่าง hyper แล้วการข้ามของเขามันจะแบบอู้ ยังไงล่ะแบบ มันต่อเนื่องขึ้นอ่ะ เพราะ cooldown มันลดลงไง skill ข้ามถ้าจะไม่ผิดมันเหลือเท่าไหร่7 วิหรือเปล่า ประมาณนั้นนะ โอเค เรียบร้อยครับ ถ้าเอเลนข้ามไม่ได้นะทุกอย่างผมแบบโอ้จบ จีหอย มา ทีมนี้เหรอ โคนี่นักเรียนเนี่ยก็ถือว่า ชิวๆนะสำหรับเอเลนผม สรุปกูจะมารีวิวเอเลนหรือว่ามารีวิวรูเดียสเนี่ย ไอ้แซ่ โอเค มา มาแล้วมาแล้วไปแล้วไปแล้วเอเลนผมเอเลน เอเลนไปแล้ว <laughs> ไม่นะเอเลน โอเค <laughs> เอเลนผมไปหน้าป้อมเขาแล้วนะโอ้โหเอเลนคุง ไปกักตัว ranger เขาไว้หน้าป้อม โคตรเจ๋ง ที่จริงผมก็มีอคติกับพวกตัวข้ามประมาณนึงอยู่นะ ก็ยังไงล่ะ ผมรู้สึกว่าทำให้ทีมมันอาจจะทำให้กลุ่มตัว damage กลุ่มตัวป่วนกลุ่มตัว sup มันตายนะแบบถ้าข้ามไปอย่างเงี้ย ทำให้เขาตัวชนเขามา สามารถฆ่าตัว sup ตัวป่วนหรือว่าตัว damage เราได้นะยิ่งเป็นตัวที่แพ้ทางธาตุโอ้โห ทีเดียวก็หายได้เลย เอาเป็นว่าคลิปนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะสำหรับดูดี้รูเดียสนะก็คงจะ ใช้ความสามารถ hyper ซะมากกว่า เพราะว่า skill เขาก็ไม่ได้หวือหวาอะไรนะโอเคประมาณนั้นนะ โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะโอเคสำหรับคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะโอเคคลิปต่อไปอาจจะเป็นเอเลนเซเดิร์ดหรือไม่ก็ฮิมาวาริโอเค spoil คลิปหน้าไปเลยโอเคคลิปนี้ก็สวัสดีครับ